คลิปที่แล้วนะครับผมทายไว้ว่าตู้สงครามเลือดพันปีนะครับจะมีสเติร์นริตเตอร์1ตัว เคมปาจิและเบียคุยะ ซึ่งอย่างที่เห็นครับผิดหมดเลยนะครับเอาจริงๆก็ไม่แปลกนะครับเพราะว่าอนิเมะกำลังฉายนะครับทางเกมพยายามสร้างตัวละครที่มันล้อไปกับเนื้อเรื่อง เพราะฉะนั้นตัวละครไหนที่บทบาทยังไม่เยอะ หรือยังไม่ได้โชว์เทพ เขาก็ยังไม่ปล่อยออกมาเพียงแต่ ผมคิดว่าเขาอาจจะเซอร์ไพรส์เหมือนปีที่แล้วหรือเปล่าเพราะว่า ตอนที่ตู้ปูแดงมาปีที่แล้วเนี่ยอนิเมะยังไม่ได้ฉายนะครับ โอเคขำๆกัน ไปดูตู้วันนี้นะครับ เดี๋ยวตู้ฟรีค่อยเปิดทีหลังเนาะ กาชาสงครามเลือดพันปีล่าสุดนะครับตู้ที่เราจะเปิดในวันนี้นะครับพูดถึงตัวละครในตู้กัน สักเล็กน้อยนะครับ ในตู้9ตัวนะครับผมมีแล้ว4ไม่มี5นะครับ ริเย่นะครับร่างนี้เขาตรงเงื่อนไขในหอคอยชั้นไหนสักชั้นนะผมจำไม่ได้นะครับ แต่ไม่ได้ใช้นะเพราะว่าเขาไม่แรงนะครับแกรมมี่ยังไม่มีนานาโอะยังไม่มี ริวเคนร่างนี้ก็ใช้ในหอคอยนะครับ มาสกินะครับคุณแม่สมัยเป็นนักเรียนนะครับ ก็ ใช้ในหอคอยกับ ตีกิวถ้าอยากจะใช้นะ ซึ่ง ในเกมนี้มีมาสกิแค่ร่างเดียวนะครับ ไม่แน่อาจจะรีเมคมาเร็วๆนี้นะครับ ฮิชินร่างนี้ผมใช้ ฟาร์มคัมภีร์ ATK นะครับแล้วก็คัมภีร์ยมทูตนะครับเพราะว่าเขามีอ่านการหลบหลีกของฮอลโล ตีฮอลโลโดนตลอดนะครับใช้สะดวก3ตัวล่าสุดครับ อะไรนะ โจโจโร่ ชื่ออะไรแล้วนะ จำชื่อไม่ได้โจโจโร่ ขอไป ขอขึ้นไปดูชื่อหน่อย ซาซากิเบะโจจิโร่ทาดาโอกิชื่อยาวเนาะ ก็เป็นสายฟาร์มนะครับได้ไปได้ใช้แน่นอนนะครับเป็นตัว drop หยาดน้ำเยอะที่สุดณเวลานี้นะครับ ป้าอุโนะฮนะร่างสมัยเมื่อยังสาวนะครับผม อันนี้คือเป็น meta นะครับ อย่าไม่ต้องสงสัยนะครับแรงนะครับ มี2ลิงก์นะครับอันนี้เซอร์ไพรส์มากนะครับเพียงแต่ว่า จริงๆ gameplay ดีนะครับดีทั้ง3 gameplay เลยนะครับแต่ว่า skill ที่3เนี่ยเป็นวางกับดักนะครับซึ่ง skill ประเภทวางกับดัก skill boost หรือ debuff เนี่ย มันจะ cooldown cool time ช้าเพราะฉะนั้น หลายๆคนก็อาจจะไม่ชอบในตรงนี้นะครับ แต่โดยส่วนตัวก็ดีใจนะครับที่มีตัวละคร สาย SP เพศหญิง เก่งๆเพิ่มเข้ามาอีกตัวนะครับ เท่าที่นึกออกนะครับตัวละคร เพศหญิงสาย SP เก่งๆก็มี โยรุอิจิ นิยายร่วมกับเกมนะครับ เมซี่ เบิร์นเดวิชที่เพิ่งมาไม่กี่เดือนก่อนนะครับและล่าสุดก็คือป้านะครับ ซึ่งถ้าได้ป้ามาเราจะเอาไปตีกิวหัวหน้าหน่วยระยะประชิด และอาจจะใช้ระยะไกลด้วยนะครับเพราะว่า ตีกิวหัวหน้าหน่วยเนี่ยเราพึ่งพาไอเซนมานานแล้วนะครับไอเซน6ปี เราใช้เขามาตลอดผมใช้ไอเซน6ปีในการตีกิวหัวหน้าหน่วยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดได้ป้ามาเนี่ย เราก็จะได้ลดภาระของ ไอเซนลงนะครับผม ก็ร่างนี้คือเก่งแรง ปูส้มนะครับผม นี่คือ meta PVP อันดับหนึ่งณวันที่ตู้มานะครับ รวมความสามารถของตัวละคร PVP นะครับ ระดับ meta มาไว้ในปู่ร่างนี้ร่างเดียวนะครับ เก่ง โหดนะครับ แต่นะครับ เปิดช่อง ให้สามารถ แก้ทางได้นะครับน่าจะนึกออกกันนะครับปู่ส้มร่างนี้ไม่กันอ่อนแรงนะครับ เท่าที่นึกออกและน่าจะนึกออกกันนะครับ ตัวละครที่มีสถานะอ่อนแรงและยังเห็นใช้อยู่ณปัจจุบันก็คือ ปู่ม่วง นิยาย และ จูแกมฮัชวานนะครับ คือฮัชวานนี่อาจจะ ยากนะครับ ใช้คำว่าโอกาสอันน้อยนิดนะครับเพราะว่า ฮัชวานเนี่ยเขาไม่ทะลุอมตะนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยน่าจะโดน ปู่ส้มตบหัวทิ่มก่อน แต่ก็ไม่แน่ครับใน PVP เนี่ยมันมี อาศัยหลายองค์ประกอบถ้าเกิดฮัชวานมันยืนอยู่เกิน10วิได้มันก็มีโอกาสอันน้อยนิดที่ทำให้ปู่ส้มติดอ่อนแรง ส่วนปู่ม่วงนิยายน่าจะมีโอกาสมากกว่า อันนี้พูดถึงในกรณีที่ของเท่ากันนะครับ5/5เท่ากันสมมตินะ อุปกรณ์เท่ากันนะครับ คือปู่ม่วงเนี่ยทะลวงไร้เทียมทานเพราะฉะนั้นก็มีโอกาส ที่จะทำให้ปู่ส้มติดอ่อนแรงได้นะครับ คืออย่างซาจิน ไอ้เจ้าหมานะ ไม่กันอ่อนแรงครับผมเคยจับคู่ไปสู้กับฮัชบานะครับคือซาจินนะชนะสี แต่ ฮัชวานมันทำให้ซาจินติดอ่อนแรง กลายเป็นว่า กากนะครับตัวละครไหนที่ไม่กันอ่อนแรงแล้วติดอ่อนแรงใน PVP ตัวละครนั้นกากทันทีเตรียมตัวหัวทิ่มได้เลยนะครับผม ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับก็คือไม่ได้ให้เก่งสุดซะทีเดียวนะครับ ก็ตัวละครในอนาคตที่จะมาแก้ทางปู่โดยตรงเดาว่า ก็น่าจะมีสถานะอ่อนแรง แต่อย่างไรก็ตามเป้าหมายหลักของผมก็คือปู่ส้ม ตัวนี้นะครับผม สำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ยผู้เล่นใหม่ที่กะจะเล่นยาวๆก็ตู้นี้ก็แนะนำให้เปิดนะครับเพราะว่า3ตัวนี้ได้ใช้นะครับ นี่คือระดับ top ของแต่ละสายทั้งนั้นเลยนะครับผม โอเคไปที่ กาชากันนะครับ รอบนี้เหมือนเกมจะใจดีเนาะเป็นแบบ25 step นะครับ เชื่อว่าคนส่วนใหญ่ จะชอบ step ประมาณนี้คือมีวนมีการันตีนะครับ ซึ่งมันก็จะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันนะครับ คือเปอร์เซ็นต์การได้5ดาวก็จะ น้อยกว่าแบบ7 step นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ คือเชื่อผมเถอะถ้าคนมันจะดวงดีนะมันจะ 4% 5% มันก็ออกนะครับแต่ถ้าดวงมันจะเกลือ6หรือ 8% มันก็เกลือนะครับ โอเค ไปกันนะครับ ปู่ หรือเปล่านะ เงียบเหงานะครับ step แรก แล้วมันอาจจะมีเสียง สายฝนนะครับเพราะว่าตอนนี้คือกลางคืนแล้วก็ฝนก็ตกนะครับ
私の歩む道こそが正義だ。
โหรุดเลด มาจากไหนวะ
エッサクタ。
โอเค step ที่2 ทุนเลทนะครับโทเซน step ที่3นี่ต้องรอการันตีใช่ไหม เฮ้ย เฮ้ย อ่ะ ดูการันตีหน่อยสิ มา
業火の優越、味わうがよい。
ส่งเสียงดังบ้างนะครับตอนนี้คือดึกแล้วนะครับเลยเที่ยงคืนแล้วนะ ต่อ
天才。
ได้ใช้นะปู่เนี่ย น่าจะตัวเดียวนะ
これがてめえの見たがってた愚かだ。
ชาติที่แล้ว โอเค การันตีได้ปู่มาแล้วนะครับ PVP เนี่ยได้สัก 2-3 ตัวก็ดีนะครับ มันจะ สะดวกกว่ากันเยอะนะ step ที่ 6 ครับ
天上天下、ありとあらゆる刃と流派は私の手に。
ขอบคุณครับ เอาใจผมไปเลยครับ โอเค ดีใจมากนะครับ คือ ส่งเสียงไม่ได้ <laughs> ไปต่อ สำหรับผมนี่คือดวงดีแล้วนะครับ ได้2ตัวหลักที่ต้องการแล้วนะครับ
行くぜ。
ป้านี่คือโหดมากนะครับ
私た
คือ ผมหยุดนะตรงนี้คือถือว่าดวงดีแล้วนะสำหรับผมนะ บางคนอาจจะ5 step ได้เยอะกว่านี้ก็ไม่เป็นไรแต่สำหรับผมคือนี่คือ โอเคละพอใจแล้วนะครับหลังจากนี้คือ ความโลภนะครับรับความเสี่ยงเอาเองนะครับ ปูอีก2ตัวครับ เฮ้ย จะได้
男と生まれたからにゃ意地の一つも貫けねえでどうするんだよ。行くぜ。アブエロが。燃えろ円月。
หลุดเลท อิชินเท่าไหร่นี่3/5แล้วมั้ง3หรือ2จำไม่ได้
豪華の優越、味わうがよい。
燃えろ円月。
5ดาวบ่อยมาก เยี่ยมเยี่ยมนะครับ นี่คือผม เจ็บคอเพราะว่า กั้นเสียงเอาไว้ไม่ให้มันดังมากนะครับขออภัยด้วยนะถ้ามันจะอาจจะดูน่ารำคาญนะครับ ไป ตอนนี้คือพอใจแล้วนะครับ <laughs> คือพอใจแล้วนะ
指一本だって使わない。頭の中だけで君を殺してみせよう。
เดี๋ยวมี่ ใช่ว่ะคือผมเดาเอานะเพราะว่าก็ยังไม่เคยได้นะครับ
じゃ久しぶり。
อินุเอะส่วนใหญ่ก็จะตัวเดียวนะครับ มีครั้งเดียวมั้งที่ได้ 2 ตัวนะโอเคการันตี
燃えろ円月！
สงสัยไออิชินอาจจะ5/5ว่ะ โอเค10 step ผ่านไปคุณว่าผมจะหยุดไหม ข้อดีข้อเสีย ระหว่าง แบบ25 step กับ7 step นะครับในมุมมองของผมนะ คือถ้า7 step เนี่ย ถ้าเกิดคุณเปิดเลย7ไปแล้วคุณรู้สึกว่าไม่ได้เนี่ย มันตัดสินใจง่ายกว่าเพราะว่ามันใช้เพชรเยอะ ตัดสินใจที่จะเลิกง่ายกว่านะครับ แต่แบบ25 step เนี่ย ถึงแม้มันจะดูใช้เพชรน้อยกว่านะครับ150 200อะไรเงี้ย แต่มันมี step การันตี ล่อลวงนะครับ คุณถ้าเกิดคุณไปสุดเนี่ยคุณอาจถึง20 step ที่25เนี่ยคุณอาจ ถ้าถึงตอนนั้นคือ 5,000 กว่าแล้วนะในขณะที่7 step เนี่ย ถ้ามันไม่ออกเนี่ยคุณก็จะ ตัดสินใจว่าเฮ้ยพอมันอาจจะหมดเพชรน้อยกว่าก็ได้ในมุมมองของผมนะ เราไปต่อนะครับเราต้องยังต้องการอีกอยู่ นะครับ10 step ที่ผ่านมาคือดวงดีมากแล้วนะสำหรับผมนะครับ
豪華の優越、味わうがよい。
เยี่ยมโอ้ ขอบคุณครับ ขอบคุณ K-Lab นะครับ คือคลิปที่แล้วก่อนเปิดเนี่ยผมชมไม่ว่าเกมนี้มัน ดวงดีบ้างไม่ดีบ้างสลับกันไปเนาะแล้วก็เป็นเกมที่ใจดีกับผู้เล่นที่สุดแล้วนะที่ผมเคยลองนะครับ ใช่ครับคลิปนี้ผมไม่กล้าพูด <laughs> แต่ตอนนี้ก็ ยืนยันนะครับยืนยันนะ เรียกว่า ยอมแลกเกลือยอมเกลือตอนตู้8ปีเพื่อมาดวงดีตู้นี้ผมยอมอ่ะพูดบอกตรง มันอาจจะมีเสียงตึกๆตอนกดนะครับว่าผมวางโทรศัพท์ไว้บนหนังสือนะขออภัยที่อาจจะน่ารำคาญนะครับผม มาลองฝนตกพอดี
燃えろ円月。
5/5แล้วมั้งนะคุณพ่อ นะครับเขาอาจจะรีเมคเร็วๆนี้นะครับเดานะ ปูเยี่ยมครับปูนี่คือยัดแก่น5/5ได้เลยนะครับผม ยัด คือตอนนี้คือพอใจสุดๆแล้วนะครับสามารถ หยุดณตรงนี้ได้เลยแต่พูดตรงๆผมต้องการป้าอีกหนึ่งนะครับ เนี่ยคือการล่อลวงของสเต็ปแบบบนนะครับ น่าจะเกลือเนาะ
燃えろ円月。
อันนี้คือ5/5แน่นอนนะครับ
私たちは汚れのすべ
魔法と。
一体。
น่าจะหมดแล้ว โอเคนะครับผม คือเวลาเราเปิดกาชาเนี่ย น่าจะเหมือนกันนะคือคนดูนะน่าจะดีใจเวลาเราเกลือเนาะ <laughs> แต่รอบนี้เหมือนเราจะดวงดีนะ
アランカルトレッセ。
หรือเปล่านะคือ ที่ผ่านมาคือดวงดีแล้วนะครับหลังจากนี้คือรับความเสี่ยงนะ ย้ำทำไมเนี่ยโอเค การันตี ที่15เป็น
母上が自分の意志で呪いを捨てると決めたように、私も自分の意志で呪いを受けると決めたのです。
ยังไม่มีนะครับนานาโอ
俺の表。
アランカル。
กำลังคิดว่าจะพอแค่นี้นะครับเพราะว่า ผมสามารถยัดแก่นให้ปู่5/5ได้นะครับ แต่ตอนนี้คืออยากได้ป้านะครับมาอัพอีก critical อีกหนึ่ง นะอาจจะกดอีกหนึ่งนะครับแล้วก็ ไม่แน่ว่าอาจจะเป็น นอกคลิปอีกนะครับแล้วก็ ตู้นี้ถ้าวนมาเนี่ยผมอาจจะไม่เปิดอีกแล้วนะเพราะว่า มันไม่จำเป็นแล้วนะครับโจโจโร่ก็ไว้โอกาสหน้า เผื่อไปร่วมตู้
俺の氷輪丸は
ถ้าเปิดหมดนี่เพชรหมดเลยนะ
氷雪系最。
เอาไงดีวะ เนี่ยคือ ผมบอกแล้วคือข้อเสียของแบบวนมันมีสเต็ป การันตีล่อลวงอยู่ นะครับ อีกสักที เงียบว่ะ
悪い。
โอเค ผมจะพอนะขอบคุณแล้วขอบคุณมากนะ ที่ ไอ้ ปู่ตัวที่3มานั่นคือ เยี่ยมแล้วแหละสำหรับผมนะเยี่ยมแล้วโอเคละนะครับผม โอเคเดี๋ยว ไปตู้ฟรีกันนะครับ นี่เอาจริงก็คาดหวังนิดนึงนะครับ คือถ้าใครที่ได้ตัวล่าสุดจากตู้ฟรีเนี่ยถือว่าดวงดีมากนะครับแต่คิดว่าคงมีน้อยอะเนาะ
この戦いに踏み入る前に命はとうに置いてきた。
มีแล้วนี่ก็ตอนล่าสุดก็เพิ่งจะ น่าจะได้ดูกันแล้วแหละ แล้วก็ตู้ฟรี10วันนะครับ ปกติตู้ฟรี10วันเนี่ยผมจะได้ขั้นต่ำนะ3แต่รอบนี้ผมเปิดมา8วันยังไม่ได้5ดาวเลยนะครับ ดูซิว่าวันที่9มันจะยังเกลือหรือเปล่าสำหรับตู้ฟรีแต่ตอนนี้คือยังไงก็ได้ครับผมพอใจมากนะครับ มา รอบนี้ได้2ตัว
滑稽じゃな。死神でも死には恐怖するものらしい。
เอากันแดงใช่ป่ะยังไม่มีนี่ ข้ามนะครับ เอ้ามีแล้วนี่ โอเคขอไป อันไหนอีกอ๋อเดี๋ยวผมจะ ตั๋ว100ใบผมปกติผมก็100ใบเปิด100ใบเปิดนะครับ หาไว้นะครับ คงจะยากเลยหรอก
決めたんや。僕、死神になる。
3/5
タイの戦いに傷はつけん。死んでも勝つ。それが筋っちゅうもんじゃ。
ハッチこと
ฮัช
右将田八元と申します。
ฮัชจำได้เลยว่าฮัช หมดแล้วโอเคมีทุกตัว เอาละด้วยประการละชนี้ไปต่อไหมไปต่อไหม เอาจริงๆนะผมอาจจะมี ผมพอแค่นี้ก่อนนะแต่เดี๋ยวเชื่อว่าโดยนิสัยของผมนะ <laughs> น่าจะมีนอกคลิป ส่วนป้าอาจจะไปตู้แยกสักสเต็ป นะครับดูที่เราได้กันวันนี้นะผมไม่นับอิชินเท่าไหร่วะ1 2 3 4 5นะครับ อิชิน 5/5 ในโอ้โห วันนี้อิชิน 5/5 โอ้โหแต่คือปู่กับป้านี่คือพอใจมากแล้ว โชว์ตัวหน่อยนะครับ อยู่ไหนเอ่ย ป้าอยู่ไหนเอ่ย เดี๋ยว เอานี่ไง อยากได้ตัว PVP นะแต่ชอบป้ามากกว่านะครับ เยี่ยมเหมือนป้าจะหันข้างนะ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวเห็นว่าปลายเดือนสิงหาคมนี้ก็จะมีบังไคไลฟ์อีกนะครับ ก็อาจจะเป็นพันปีนะไม่แน่อาจจะเป็น คุณแม่รีเมคมาก็ได้นะครับใครจะไปรู้โอเค ทั้งหมดทั้งมวลนะครับผม เดี๋ยวว่าอาจจะมีนอกคลิปนะ แล้วก็ อาจจะไปตู้แยกนะครับผม สรุปวันนี้ก็คือ ดวงดีสำหรับผมนะสำหรับผม พอใจแล้วนะครับ อะไรอีกอะ <laughs> ขอบคุณนะครับที่ ชมจนจบคลิปนะครับคือ เดี๋ยวไว้เจอกันอีกทีก็น่าจะเป็นปลายเดือนสิงหาคมนะครับนู่นเลยนะเพราะว่าผมก็ไม่ค่อยมีคลิปอะไรอยู่แล้วนะครับส่วนใหญ่ก็เป็นคลิปกาชา เกมนี้เป็นหลักนะครับโอเคครับผม สวัสดีครับ
挽回、水無月。さあ、心ゆくまで。